และนี่ก็คืออำเภอที่ฮัลโหล Holland อาศัยอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ยี่สิบห้าปีแล้วค่ะที่อยู่ที่นี่ ก็อยู่อบอุ่นเหมือน เหมือนบ้านเราเลยค่ะ เพราะว่าชินซะแล้วที่จะอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ นี่คือ เอ่อ เนี่ยค่ะ วงเวียน รถราก็ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาอาหารค่ะ เวลาอาหารเย็น ส่วนฮัลโหล Holland ก็กินอาหารเย็นเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเดินให้ย่อยนะคะ เนี่ยค่ะ รถก็จะไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ อืม ส่วนด้านหลังนู้นคือ Lidl ค่ะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ Lidl เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของ เอ่อ รู้สึก บอสใหญ่เขาจะเป็นคนเยอรมันนะคะ แล้วก็เขาก็จะมาทำสาขาทั่วยุโรปค่ะ Holland หรือประเทศใกล้เคียง ส่วนตรงนี้นะคะจะเห็นเป็นเขาเรียกกระเป๋าเล็กๆนี่คือสำหรับ ชาวคริสต์ค่ะ ชาวคาทอลิกเขาเอาไว้สวดมนต์ขอ ขอพรนะคะ เป็นไม่ไม่ใช่โบสถ์นะคะ แต่ว่าลองลงมาก็บ้านเราเหมือนเหมือนเวลาเราจะไปศาลพระภูมินะคะ ไปขอพรนะคะเนี่ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ปิดอีก เพราะว่าเป็นโคโรนาเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปนะคะ ถึงแล้วค่ะ ศูนย์การค้าของอำเภอที่ฮัลโหล Holland แดนกังหันอาศัยอยู่นะคะ อันนี้เป็นร้านอาหารค่ะ ร้านอาหารที่ลูกชายนะคะ ลูกชายของฮัลโหล Holland เคยมา มาทำงานพาร์ทไทม์นะคะ เด็กนักเรียนที่นี่เขาจะแข่งกันทำงานค่ะ เนี่ยคือข้อดีของของยุโรปนะคะ อันนี้คืออำเภอนะคะ ที่ว่าการอำเภอเนี่ยค่ะ ตึกนี้ค่ะ เป็นตึกที่สร้างขึ้นมาใหม่ ส่วนตรงนู้นก็เป็นพวกอพาร์ตเมนต์ นี่ก็อพาร์ตเมนต์ค่ะเนี่ยค่ะ อพาร์ตเมนต์หมดเลย ที่เห็นไไกลๆนู่นก็คือศูนย์การค้าหมดเลยค่ะ จะ เรียงรายกันไป ยาวเลยไป เลยโบสถ์ไปอีกค่ะ ปกติแล้วแถวนี้จะคึกคักมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ตอนนี้เป็นช่วงโคโรนาแล้วก็ ถึงเปิดตอนนี้ก็เป็นเวลาปิดแล้วค่ะ ก็จะเงียบๆ แต่ปกติแล้วนะคะ ที่นี่จะคึกคักมาก เพราะว่าเป็นศูนย์การค้าแล้วก็ ฮัลโหล Holland ก็จะพาลูกๆนะคะ มาเดินเป็นประจำ นี่คือ ในเมืองของเรานะคะ นี่ เมืองที่เราอยู่นะคะ ใครเคยมาก็จะพอนึกออกนะคะว่า สวยงามหรือไม่ อันนี้คือด้านหน้าของที่ว่าการอำเภอนะคะ นั่นค่ะ ด้านหลังที่มองเห็น มีธงชาตินะคะ ฮัลโหล เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ นี่ต้องทำแบบนี้ นู่นค่ะ ด้านหลังก็คือโบสถ์ เป็นศูนย์การค้าหมดเลยค่ะ อันนั้นคือคาเฟ่ ร้านอาหารสีขาวเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นคาเฟ่ แล้วก็เป็นร้านอาหารในตัว ปกติแล้ว เวลา เวลาที่มีงานหรือว่ามีการเลี้ยงสังสรรค์ พนักงานหรือว่าครอบครัว เราก็จะ มีมาเลี้ยงที่นี่ด้วยค่ะ เคยมาเหมือนกัน มีหลายที่นะคะที่เนี่ย ในตัวอำเภอ อันนี้คือร้านน้ำหอมที่ขึ้นชื่อของอำเภอนี้นะคะ จะมีน้ำหอม ชื่อดังขายที่ร้านนี้ ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องสำอางหรือว่าอะไรที่แบบเวอร์วังอลังการก็จะมารวมกันอยู่ที่ร้านนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้การเดินการเหินนะคะ ก็จะมีเส้น สีเหลืองเนี่ยค่ะ เป็นเส้นแบ่งนะคะ ทำมาพิเศษสำหรับ ช่วงโคโรนาค่ะ แบ่งให้ชัดเจนเลยว่า เว้นระยะ Hi. Hello. นี่ก็เป็น ร้านรองเท้านะคะ ยี่ห้อ ลาเม่ เนี่ยค่ะ อันนั้นด้านในเป็น ศูนย์การค้าปิดนะคะ แต่ว่าอยู่ด้านในโซนด้านใน เวลาเลิกงานเขาก็จะล็อกไว้แบบนี้ค่ะ เช้ามาก็เปิดทำการ อันนี้ร้านถ่ายรูป ส่วนอันนี้ร้านแว่นตานะคะ อันนี้ ร้านนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้าสุภาพสตรีนะคะ Lady M เนี่ยค่ะ ร้านนี้เวลาเปิดก็คึกคักค่ะ คนเยอะ อันนี้ร้านขายเครื่องเรือน ส่วนร้านนี้ก็เป็นพวก ของใช้จิปาถะแชมพูแชมพู แต่ตอนนี้มันค่ำแล้วค่ะ ปิดค่ะ ร้านนี้ร้านเฮมา เฮมาก็คือขายพวก อุปกรณ์ ครัวเรือนจิปาถะค่ะ เครื่องของใช้ในบ้านเสื้อผ้า คล้ายๆห้างบ้านเรานะคะ ห้างเล็กๆ แต่มีของครบทุก ชนิด แทบจะทุกชนิดยกเว้น ตู้เย็น ทีวีไม่ขายค่ะ นี่คือร้านชีสของอำเภอนี้นะคะ ส่วนนั่นคือร้านไอศครีม ปกติแล้วเวลาหน้าร้อนนะคะ ฤดูร้อน คนก็จะมานั่งอยู่ข้างนอกเพื่อกินไอศกรีมกันค่ะ พ่อแม่หรือว่าเด็กๆเขาก็จะมานั่งกันนะคะ กินลมชมวิวค่ะ ด้านหลังนั้นคือร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารใหม่ เป็นตึกเก่าแต่ว่านำมาสร้างใหม่เพื่อให้เป็นร้านอาหาร พอเปิดได้ไม่นานก็เกิด โรคระบาดลงนะคะนี่ค่ะ น่าสงสารมากเลย แต่เขาก็ ก็ยังขายได้แต่ว่าต้องต้องนัดค่ะ แต่ห้ามคนมานั่งรับประทานนะคะ ด้านหลังนี้คือร้านขายขนมปังค่ะ บักกะบาร์ นี่ค่ะ สีชมพู นั่นคือร้านไอศครีม หวังว่าเพื่อนๆทุกคน และท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนคงสนุกกับการชมคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย